ครั้งแรกมาก็แบบนี้แหละเหมือนกัน
ลุยข้างไหนขึ้นบนเลยมะโอเค
เฮ้ยเราต้องไปจองบ้านก่อนหนูขึ้นบ้านดีกว่าปลอดภัย เอ้ยอย่ายิงนะ
มันก็อยู่บ้านเหมือนกัน
เดี๋ยว
มาแล้ว
งั้นพี่เอาหน้าต่างนู้น
เอามานี่แล้วตัวนึง ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลยชิบหาย
อมรอยู่ไหน อมรเป็น
ดาวสอง
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
จะดาวแล้วจะดาวแล้วอีกตัวนึงดาวแล้วข้างในอ่ะสวย ตัวเดียว สวย โหดเหรอมึงโหดเหรอ
โอ้โหซาร่าเก็บหมด คืออะไรดีรอบนี้
อันนี้อยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโล่งไปเปล่าวะ
ไม่เนียนเล่นดันไหม มาซื้อปืน ไม่เข้าใจ
ฟะ ลูกซองแม่มวะ ซื้อเกาะด้วย
ไม่เข้าใจนี่
เกาะยังไม่มี
แล้ว
เอา P90 มาก่อน
ใช่เหมือนกันเลยมันดี รู้อย่างเดียว
อยู่ไหนวะเฮียเสี่ยววะ
บนหลังคาป่ะ จริงๆด้วยบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา
เออวางบนหลังคา
ให้ผมขึ้นชั้นบนนี้ยิงไหม
เอ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ยในบ้านในบ้านในบ้านตรงเนี้ยตรงผมสีฟ้า มันจะไปชุบเพื่อนตรงรั้ว
มันจะไปชุบได้ไง
ข้างพี่เบียร์ข้างหลังในบ้านพี่เบียร์ข้างหลัง
ข้างหลังบน
กูวิ่งวนอยู่นี่แหละชิบหาย ระเบิดใครวะ
จะตายแล้วจะตายแล้วจะ
แตกแล้ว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  อ้าวเพื่อนเราตายดีกว่า โทษทีโทษที
โอ้โหเก่ง
โอ๊ยพี่นันเออไม่ใช่พี่เบียร์
ฉันเอง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่หว่า เออ
พี่อยู่นี่
โอ้ยมันไม่ให้ซื้อสักทีวะซื้ออะไรดีวะเนี่ย ปืนไกลมันไม่ยอมให้หนูซื้ออะ
เงินยังไม่ถึงไง หนูไปซื้อลูกซองมันแพงหรือเปล่า
<laughs> สงสัย
โอเค อยู่ตรงรถอยู่ตรงรถอุ๊ยอุ๊ยอะไรวะ
นี่วางกับระเบิดไว้
มันอยู่ตรงมุมลง ตรงลัง
โอ้ยหนีไม่ทัน
ใครมันซื้อระเบิดไปเองเลยวะ
ล้มตรงลังล้มไอ้
นี่เองนี่เองนี่ซื้อมา
ตรงลังล้ม
แนะ จริงจังเลย
จะแตกแล้วตรงลังจะแตกแล้ว ไม่มียานะ โอ้ไม่กล้าลงอ่ะไม่มียา
เอาพี่นางนอนพี่หนู
นะ เดี๋ยว
อ๋อ
ไอเราก็ล้มง่ายเหลือเกินคุณครับ
ได้มาเลยขึ้นได้หมดเลย
ตรงลังน่าจะมี3ตัวแล้วแหละตรงลังอ่ะถ้ามีระเบิดเฟี้ยงก็ได้อยู่
ใช่ใช่ครับ
ตาย
เพราะว่า
ไปตัวได้พี่
ยาไม่มี
มันน่าจะมียา
ไอ้นี่
โอ้ยล้มให้จังยิงจุดไหน
ไปคนเดียวไปคนเดียว คุมเชิงไว้ก่อน
ให้อ้อมไปมะ
ให้มันขึ้นมา
ไอ้ชิบหายนี่ก็ยิงกูจัง วงอยู่ใกล้เรานะ
อยู่ท้ายรถอยู่ท้ายรถ ดูยังไงอะมีจุดอะ
จุดตรงกลางเห็นปะ มันไม่ยอมขึ้นมาว่ะ
เฮียแล้วกระสุนเหลือ3 นัด
มันอยู่ท้ายรถ 2ตัว
อยู่ขวามือตัวหนึ่งนะ
อยู่ท้ายรถ2 ตัวเลยตรงลง
อยู่ตรงเนี้ย ตู้คอนเทนเนอร์ฝั่งบันไดขวามือนะตัวหนึ่งนะ
เอาแล้วมันต้องวิ่งแล้ว
เพื่อนอยู่นอกวง
เล็กตัวอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ข้างล่างเราเนี่ย
ให้มันขึ้นมาให้มันขึ้นมา โหเราต้องลงไปหา โอ้โห
เยี่ยม
ฉันยิงเข้าหัวไป เข้าหัวไป
<laughs>
มี2,000แล้วเอาชุดเกราะก่อนซื้อ หมวก
เอ้ย
เฮ้ยกระสุนมันไม่ให้อ่ะ มันต้องไปเก็บจากศพใช่ไหม
สงสัยพี่ น่าจะเป็นอย่างนั้น
ตังก็ไม่พอจะซื้อ AK ที่หาย
โอ้มันอยู่ตรงตู้คอนเทนเนอร์นู่น โอ้อยู่หน้าลงเลยฮะ เอามอระวังนะ มันดันมาที่พี่เบียร์
หลังเข้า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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้โอ้โอ้ ซาร่าระวัง
เออมึงย่องหาอะไรอีควาย อีกตัวอยู่นะ
ใครยิงวะ
อยู่ข้างบนนี้ป่ะ
นู่นข้างบนนู่นอยู่ข้างบน
เดี๋ยวกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
เยี่ยยิงกูจัง ลงมาแล้วลงมาแล้ว ไปวิ่งถอยก่อน
แม่งโชคดีจัง
โดดจากที่สูง เท่ครับ มองไม่ค่อยทันเหมือนกันนะ หมดแล้วเหรอ
ว่ามันลากไอ้นี่เช้าก่อนนะยิงตัว